นี่ครับต้นบัวครับนี่ครับมื้อนี้ สองเกลอส่อ channel สิพามาเบิง กกไม้ปลูกไว้แต่ตอนหน้าฝนครับนี่ครับได้ประมาณเจ็ดเดือนครับนี่ครับน้ำท่วมมันบ่ตายครับต้นดูครับนี่ นี่ครับบรรยากาศร่มเย็นๆเกี่ยวเขาแล้วครับนี่ วันที่ สิบเจ็ด มกราครับ นี่ครับต้นบักบกครับนี่ครับ เดี๋ยวสิมาทุบบักบกครับมันที่นี่ สิมาทุบบักบกแล้วครับนี่บักบกเก็บไว้แล้วนี่ นี่ต้น คิดพ่อ สมัยยะกี้มาเลี้ยงงัวครับ เกี่ยวเขาแล้วก็หาเก็บบักบกมาทุบนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ นี่ปลูกป่าไม้ป่าย่างน้ำท่วมตายหมดครับนี่ยังอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ทางผมก็มีเขาเจ้าเลี้ยงงัวครับครับ ใส่สมุนเลี้ยงงัวสำบายครับเอาลวดเลี้ยงทำไมกินนี่โอ้ยมาเลี้ยงงัวนี่ มาหากินบักเล็บแมว บักบกบ่มีมีดก็เอา ค้อนทุบเอาครับนี่บักบกครับนี่ ทุบบักบกครับมื้อนี้มาหน้า ลมเย็นๆเกี่ยวเขาแล้วไม่ไม่คิดพ่อจะกิน เป็นหน่อยมาเลี้ยงงัวมาทุบบักบกเลยครับหาเก็บบักบกกินบักเล็บแมวกินอันนี้นี่บักบกครับทุบบักบกนี่ ทุบไม่ง่ายบกครับนี่ มากล้ามีดพาคือเก่าถ้าเกี่ยวมีดพาเสียนบ่ เสียวมือบ่ได้พาโดนแล้วนี่บ่นี่ เล็กน้อยสมัยกี้นี่บ่อันถ้ามีมีดบาดมือจังซี่นี่แสดงว่าพาบักบกกับบักเหลี่ยม มื้อนี้สิบ่พามื้อนี้สิทุบเอาบ่ได้พาโดนแล้วเสียว นี่ครับ แม่กินบ่เฮ็ดหยังหักเป็นเล็กน้อยพ่อแม่ไปเกี่ยวข้าวลูกก็ไปหาเก็บบักบกมาพา ม่วนเลยครับยากี้ครับไปยากี้มันบ่คือซุมื้อนี้น้องว่ายากี้อยู่แต่น้ำทงน้ำทา เนี่ยมื้อแลงนี่บ่ กลับมาหาเก็บบักเล็บแมวมันก็สิเป็นดอนป่าอยู่แถวนี้นะครับน้องยากี้ยากี้เดี๋ยวนี้เป็นป่ายางมาแล้ว เก็บบักเล็บแมว อ่าหยุดเทอมกับหน้าเกี่ยวข้าวกับเฮียนละสองสามคนนอนหน้าเด้สมัยกินบ่ เก็บเล็บแมวแล้วก็มาแกะเอาเอากาบไม้แห้งไปเฮ็ดฟืน พอตะไปพอเถียงแล้วมันที่นี่กะ ไปโดดน้ำคลองครับมันนี่ม่วนคาเด้โดดน้ำคลองย่างก็ไล่ไปนี่โอ้ยม่วนคาอีหลีโดดน้ำคลอง เนี่ยมันแรงอาบน้ำคลองแล้วก็แล้วเด้บ่ได้ถูสบู่ก็สบู่เด้ อาบน้ำคลองแล้วก็ มา เถียงมาเถียงมันนอนหน้า อันยามลมมันสิก็เลียนเบาก็เฮ็ดเบามาเลียนกัน ม่วนครับสมัยกี้นี่โอ้ยนี่ลองพาเบิ่งนี่มันจังได๋นี่โอ้ได้อยู่วะ เออใส่ได้อยู่นี่นี่ ครับบักบกพาแล้วเป็นสิได้นี่นี่คือบักบกนี่นี่ นี่ สมุนน้อยสมุนเดี๋ยวหมูจะกินดอกครับหากินแต่พุ่นขนม ไอติม ซ่าไข่มุกพุ่น ซ่าน้ำเย็นพุ่นแต่เมื่อกี้บ่มีดอกกินหากินแต่บกบักเล็บแมวนี่โอ้ยทุบมันแตกแล้วนี่ บ่มีครับบกหายากมีต้นนี้ต้นเดียวแล้วนี่อยู่แถวนี่ อนุรักษ์ไว้นี่ทุบบักบกครับนี่ เห็นบ่นี่ ทาวิขวนี่แซ่บครับหอม มีสวนนักกินข้าวเหนียวพร้อมแล้วแล้วว่าแซ่บแล้วว่านี่ ทุบบักบก มันก็ได้สองหน่วย นี่ทุบบักบก ไม่ได้พอกันโดนแล้วครับ หนีโควิดมารอบที่สองยังได้พอกันอีกโอ้ยซุบบ่ได้ซ้ำ คิดพ่อเสียวสมัยจะเป็นเด็กหน่อยฟังครับ ย่ามเกี่ยวเขาที่ก็ไป แบกไปลำปอพากันไปแบกไปลำปอตัว ภาษาอังกฤษยิ่งแข่งกันเนี่ยมันงามเด้มันก็สิขึ้นจูดไปคืออันนี้ คือเขาอัน เคลื่อนยังก็เฮ็ดคืออันนี้ ยิ่งธนูนี่งามแข่งกันไปยิ่งไกลกว่ากัน มันก็แบกไปลำปอมาเฮ็ดคอกเป็ดเฮ็ดซุ่ม ของผู้น้อยกับหมู่เนาะจะได้หลายเที่ยก็มัดบักใหญ่มันเถอะ แบกมาเรื่อยเลยเอาถิ่มกลางทางเหลือเครื่องเดียวแบกบ่ได้มันหนักหนา คือผู้เฒ่าว่าล่ะหนักหนาปานหาบนุ่นเนาะเจ้าแม่นอีหลี เพิ่นเพิ่นจะได้หลายนะบ่เบิ่งเจ้าของ แล้วเขาอย่างกันครับเขาต้องเบิ่งเจ้าของอย่าเฮ็ดเกินโต แบกไปน้ำปอกี่บ่ฮู้แล้วเป็นเด็กน้อยจะได้หลายเนาะผู้ใหญ่ก็จะก็แบกหลายของก็จะได้มัดใหญ่ก็แบกมัดบางใหญ่ แบกไปบ่ได้แล้วมันหนักลงเลยเนาะเอาถิ่มเครื่องนึงแล้วแต่มาเครื่องเดียวโอ้ย บ่กล้าบ่กล้าบ่กล้าพา ตะกี้นี่พาสู่มือมือบานหมดจังซี่ ทุบเอาบ่นี่ อ่ะครับทำนี่ล่ะคลิปนี้ ทุบบักบกซ้ำนี่ก่อนเด้อกินมาจังพอกันไหมสวัสดีครับบ๊ายบายรักทุกคนครับ